เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ พลังแห่งความขยันขันแข็ง ข้อพระคำหลัก สุภาษิต บทที่สิบข้อที่สี่ สี่ มือที่เกียจคร้านทำให้ยากจน แต่มือที่ขยันขันแข็งทำให้มั่งคั่ง อ่านพระคัมภีร์ มัทธิว บทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ สิบสี่ ถึง สามสิบ สิบสี่ เพราะว่าเหมือนอย่างชายคนหนึ่งที่กำลังจะออกเดินทาง เขาจึงเรียกบ่าวทั้งหลายของตนมา และฝากทรัพย์สิ่งของของตนกับพวกเขาไว้ สิบห้า คนหนึ่งท่านให้ห้าตะลัน คนหนึ่งสองตะลัน และอีกคนหนึ่งตะลันเดียว ตามความสามารถของแต่ละคน แล้วท่านก็ไป สิบหก คนที่ได้รับห้าตะลันก็ไปทันที เอาเงินนั้นไปค้าขาย ได้กำไรอีกห้าตะลัน สิบเจ็ด คนที่ได้รับสองตะลันก็ได้กำไรอีกสองตะลันเหมือนกัน สิบแปด แต่คนที่ได้รับตะลันเดียวนั้นออกไปขุดหลุมและซ่อนเงินของนายไว้ สิบเก้า หลังจากผ่านไปเป็นเวลานาน นายของบ่าวทั้งหลายก็มาคิดบัญชีกับพวกเขา ยี่สิบ คนที่ได้รับห้าตะลันก็เอาเงินกำไรอีกห้าตะลันมาชี้แจงว่า นายเจ้าข้า ท่านมอบเงินห้าตะลันไว้กับข้าพเจ้า นี่แน่ ข้าพเจ้าได้กำไรมาอีกห้าตะลัน ยี่สิบเอ็ด นายจึงตอบว่า ดีแล้ว เจ้าเป็นบ่าวที่ดีและซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในของเล็กน้อย เราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของจำนวนมาก เจ้าจงร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถิด ยี่สิบสอง คนที่ได้รับสองตะลันมาชี้แจงด้วยว่า นายเจ้าข้า ท่านมอบเงินสองตะลันไว้กับข้าพเจ้า นี่แน่ ข้าพเจ้าได้กำไรมาอีกสองตะลัน ยี่สิบสาม นายจึงตอบว่า ดีแล้ว เจ้าเป็นบ่าวที่ดีและซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในของเล็กน้อย เราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของจำนวนมาก เจ้าจงร่วมยินดีกับนายของเจ้าเถิด ยี่สิบสี่ คนที่ได้รับตะลันเดียวก็มาชี้แจงด้วยว่า นายเจ้าข้า ข้าพเจ้ารู้อยู่ว่าท่านเป็นคนใจตระหนี่ เกี่ยวผลในที่ที่ท่านไม่ได้หว่าน รวบรวมในที่ที่ท่านไม่ได้โปรย ยี่สิบห้า ข้าพเจ้ากลัวจึงเอาเงินตะลันของท่านไปซ่อนไว้ใต้ดิน ดูสิ นี่เงินของท่าน ยี่สิบหก นายจึงตอบว่า ไอ้บ่าวชั่วและเกียจคร้าน เจ้าก็รู้ไม่ใช่หรือว่าเราเกี่ยวในที่ที่เราไม่ได้หว่าน รวบรวมในที่ที่เราไม่ได้โปรย ยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเจ้าควรเอาเงินของเราไปฝากกับนายธนาคาร เมื่อเรามาก็จะได้รับเงินทั้งดอกเบี้ยด้วย ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้น จงเอาเงินตะลันเดียวนั้นจากเขาไปให้คนที่มีสิบตะลัน ยี่สิบเก้า เพราะว่าใครที่มีอยู่แล้วจะให้แก่คนนั้นจนมีอย่างเหลือเฟือ แต่คนที่ไม่มี แม้แต่สิ่งที่มีอยู่ก็จะเอาไปจากเขา สามสิบ เอาไอ้บ่าวชั่วช้าไปทิ้งเสียยังที่มืดภายนอก ซึ่งที่นั่นจะมีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน เนื้อหา สุภาษิต บทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ ยี่สิบเก้า กล่าวว่า ยี่สิบเก้า เจ้าเห็นคนที่มีฝีมือในงานของเขาหรือ เขาจะยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์กษัตริย์ทั้งหลาย ไม่ใช่ยืนต่อหน้าสามัญชน ความขยันขันแข็งหมายถึงการทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อบรรลุเป้าหมายอย่างยอดเยี่ยม ทันเวลา และสม่ำเสมอ ในมาระโก บทที่ สิบ ข้อที่ สี่สิบหก ถึง ห้าสิบสอง สี่สิบหก พระเยซูกับพวกสาวกมายังเมืองเยริโค และขณะที่พระองค์เสด็จออกจากเมืองเยริโคพร้อมกับพวกสาวกและฝูงชน มีคนตาบอดคนหนึ่งชื่อ บาราทิเมอัส บุตรของทิเมอัส นั่งขอทานอยู่ริมทาง สี่สิบเจ็ด เมื่อคนนั้นได้ยินว่าพระเยซูชาวนาซาเรตเสด็จมา จึงร้องเสียงดังว่า เยซู บุตรดาวิดเจ้าข้า ขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์เถิด สี่สิบแปด มีหลายคนห้ามปรามบอกให้เขาเงียบ แต่เขายิ่งร้องเสียงดังว่า บุตรดาวิดเจ้าข้า ขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์เถิด สี่สิบเก้า พระเยซูทรงหยุดและยืนอยู่ แล้วตรัสว่า ไปเรียกคนนั้นมา พวกเขาจึงเรียกคนตาบอดนั้น กล่าวกับเขาว่า จงยินดีและลุกขึ้นเถิด พระองค์ทรงเรียกท่าน ห้าสิบ คนนั้นก็ทิ้งผ้าห่ม ลุกขึ้นมาหาพระเยซู ห้าสิบเอ็ด พระเยซูจึงตรัสถามเขาว่า ท่านต้องการจะให้เราทำอะไรให้ท่าน คนตาบอดนั้นทูลพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ ขอโปรดให้ตาข้าพระองค์เห็นได้ ห้าสิบสอง พระเยซูตรัสกับเขาว่า จงไปเถิด ความเชื่อของท่านทำให้ท่านหายปกติแล้ว ทันใดนั้นเขาก็เห็นได้ และเดินตามพระองค์ไป บาราทิเมอัสไม่ได้ร้องเรียกความช่วยเหลือจากพระเยซูเพียงครั้งเดียว แต่เขาไม่หยุดร้องเรียกจนกระทั่งพระเยซูตอบเขา ในทำนองเดียวกัน ผู้หญิงที่เป็นโรคโลหิตตกก็พยายามดิ้นรนต่อไปจนกระทั่งในที่สุดเธอก็ได้ไปหาพระเยซู ลูกา บทที่แปดข้อที่สี่สิบสามถึงสี่สิบแปด สี่สิบสาม มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นโรคตกโลหิตมาได้สิบสองปีแล้ว และใช้ทรัพย์ทั้งหมดของนางเป็นค่าหมอ แต่ไม่มีใครรักษาให้หายได้ สี่สิบสี่ หญิงผู้นี้แอบมาทางข้างหลังและแตะต้องชายฉลองพระองค์ของพระองค์ และในทันใดนั้นโลหิตที่ตกก็หยุด สี่สิบห้า พระเยซูจึงตรัสถามว่า ใครแตะต้องเรา เมื่อทุกคนปฏิเสธ เปโตรจึงทูลพระองค์ว่า พระอาจารย์ ฝูงชนที่อยู่ล้อมรอบพระองค์กำลังเบียดเสียดพระองค์ สี่สิบหก แต่พระเยซูตรัสว่า มีคนหนึ่งแตะต้องตัวเรา เพราะเรารู้สึกได้ว่าฤทธิ์ซ่านออกจากตัวเรา สี่สิบเจ็ด เมื่อผู้หญิงคนนั้นเห็นว่าไม่สามารถจะซ่อนตัวต่อไปได้แล้ว นางก็ตัวสั่นเข้ามาหมอบกราบพระองค์ ทูลพระองค์ต่อหน้าทุกคนว่า นางแตะต้องพระองค์เพราะสาเหตุอะไรและหายโรคได้ในทันที สี่สิบแปด พระองค์จึงตรัสกับนางว่า ลูกหญิงเอ๋ย ที่หายโรคนั้นก็เพราะลูกเชื่อ จงไปเป็นสุขเถิด หากท่านต้องการประสบความสำเร็จในสิ่งใดในชีวิต ท่านต้องขยันขันแข็งและอดทนต่อไปแม้จะมีอุปสรรค ครั้งหนึ่ง ผมเคยมอบโครงการหนึ่งให้กับใครสักคนเมื่อต้นปี และผมตั้งใจว่าจะมอบโครงการอื่นให้เขาทันทีที่เขาทำเสร็จ เขาควรจะทำโครงการแรกให้เสร็จภายในสามเดือน อย่างไรก็ตาม ในเดือนกันยายน เขาก็ยังดิ้นรนที่จะทำมันให้เสร็จ และไม่มีทางที่ผมจะให้เขาทำโครงการใหม่ได้ พระเจ้าทรงเปิดประตูแห่งพระพรทางการเงินให้แก่เขา แต่เขาปฏิเสธที่จะขยันขันแข็ง ในการอ่านพระคัมภีร์วันนี้ พระเยซูทรงเล่าอุปมาเกี่ยวกับคนรับใช้สามคนที่ได้รับตะลันจากเจ้านายของพวกเขา คนรับใช้สองคนขยันขันแข็ง และพวกเขาได้รับเงินเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า เมื่อเจ้านายกลับมา ก็ชมเชยคนรับใช้สองคนที่ขยันขันแข็งและตอบแทนพวกเขาอย่างงาม เจ้านายบอกกับพวกเขาว่า ดีมาก คนรับใช้ที่ดีและซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อย เราจะตั้งเจ้าให้เป็นผู้ปกครองในสิ่งมากมาย เจ้าจงเข้ามาอยู่ในความชื่นชมยินดีของนายของเจ้า ในอุปมาเดียวกันนี้ ท่านยังเห็นผลโดยตรงจากความขี้เกียจอีกด้วย คนรับใช้ที่มีตะลันเดียวซ่อนมันไว้และปฏิเสธที่จะทำให้มีประโยชน์กับมัน ผลที่ตามมาของการไม่ขยันขันแข็งไม่เพียงแต่ทำให้สูญเสียตะลันของเขาเท่านั้น แต่ยังทำให้เขาต้องเสียใจไปตลอดชีวิตอีกด้วย ในขณะที่คนรับใช้ที่ขยันขันแข็งซึ่งเริ่มต้นด้วยห้าตะลันจบลงด้วยสิบเอ็ดตะลัน คนรับใช้ที่ขี้เกียจจบลงด้วยความเศร้าโศก มัทธิว บทที่สิบสามข้อที่สิบสอง พระเยซูตรัสว่า สิบสอง เพราะว่าใครมีอยู่แล้ว จะเพิ่มเติมให้คนนั้นมีเหลือเฟือ แต่คนที่ไม่มีนั้น แม้ที่เขามีอยู่ก็จะเอาไปจากเขา ผู้ใดมีความขยันขันแข็งก็จะมีมากขึ้น แต่ผู้ที่ขาดความขยันขันแข็งนี้จะสูญเสียแม้กระทั่งสิ่งที่ตนมี ท่านที่รัก ความขยันขันแข็งมีพลัง มันจะทำให้ท่านยิ่งใหญ่และมีเหลือเฟือมากขึ้น อะไรก็ตามที่ท่านทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า จงทำด้วยความขยันขันแข็งด้วยกำลังทั้งหมดของท่าน อย่าชักช้าและอย่าเลิกเพราะข้อจำกัดหรืออุปสรรค ผมอธิษฐานขอให้พระเจ้าตอบแทนความขยันขันแข็งของท่าน ประเด็นดำเนินการ จงขยันขันแข็งในทุกสิ่งที่ท่านทำ